ตอนนี้นะคะ มาที่วัดหนองใหญ่นะคะ เตรียมมาเลี้ยงปลานะคะ น้ำหนักอาหารถุงละ ยี่สิบกิโลนะคะ ทั้งหมดสองถุงด้วยกันนะคะตอนนี้ อ่ะ นะคะวันนี้ถ้าเกิดใครที่เอ่อ ร่วมบุญมานะคะ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันเนาะว่า เราจะ ปลาตอนนี้กำลังเงียบๆอยู่นะ ลองดูซิว่าเป็นยังไงนะคะ นี่เลย ยังเงียบๆอยู่นะคะ อ่า นี่เลยนะคะ ยังไม่มายังไม่มา ปลากำลังมายังไม่มาอ่ะอันนี้นะคะ บรรยากาศของที่วัดเงียบสงบวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ วันอาทิตย์ ที่ยี่สิบสิงหาคมนะคะ ตอนนี้ก็กำลังแกะ อยู่ นี่เราไม่ได้เลี้ยงมานานเท่าไหร่ละคะ
สองเดือนเพราะว่าอาหารปลาขาดตลาด
สองเดือน ใช่
อาหารแล้ว ขึ้นด้วย
เออ แล้วตอนนี้ก็ขึ้นราคาด้วยนะคะ ไปแบกมากันค่ะ ก็ถุงละยี่สิบโล นี่ไม่ได้โฆษณาให้นะ ไม่ได้โฆษณาให้นะ เพราะมันมียี่ห้อเดียว นะคะ ตัวนี้ นี่เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเอากระบอกก่อนเนาะยืมกระบอกเขาก่อนนะอ่ะ นี่เลย นี่ที่วัดนะคะ วัดหนองใหญ่ นี่เลย เดี๋ยวไปยืมกระบอกก่อนนะ ตุ่มดุย ดุ่มดุย ยืมกระบอกที่วัดกันนะคะ อ่ะกำลังให้ค่อยๆแกะไป นะคะตอนนี้ เราอาจรู้สึกปลาจะมาแล้วมั้งคะ อืม ปลาจะมาแล้วมั้ง พี่ปลามาแล้วเนาะ ใช่ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ ฟังก็ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจัดการเองได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ อันนี้ก็เป็นปลาช่อนไข่เนาะ
ใช่ครับ
จ้ะ ปลาช่อนไข่ แล้วอันนั้นเอ่ย นิลเนาะ จ้ะ นิล อ่ะ อันนี้อะไรเอ่ย ดุก
ลูกปลาดุกครับ
ค่ะ แล้วก็อันนี้ อ่ะ นี่เลยนะคะ อืม ขอบคุณนะคะ
อันนี้ชื่ออะไรนะปลาอะไร
อ่าทับทิมค่ะ
พิมพ์
ขอบคุณนะคะ อ่ะ เรามาปล่อยปลานะ รวมทั้งหมดยี่สิบเก้าตัวนะจ๊ะ อืม ยี่สิบเก้าตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูปล่อยปลากันนะคะ
เนี่ย
มีคำ
อาจจะปฏิฐานสวด
อธิษฐานสวดตามนี้เลยนะคะ อ่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะคะ พุทธังอนันตังธัมมังครอบจักรวาลสังฆังนิพพานังนะปัจจโยโหตุเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วเราได้ปล่อยทั้งหมดยี่สิบเก้าตัวนะคะอธิษฐานเลยนะคะ เพื่อให้เป็นที่พึ่งแก่ตนเองเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ศัตรูเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าตัวที่เป็นที่พึ่ง ขอให้นำความสุขโชคลาภมาให้ตัวที่เป็นศัตรูเจ้ากรรมนายเวรจงนำสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจัญไรออกไปจากข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้ขอให้พระแม่ธรณีพระแม่คงคา เทพเทวาเจ้าที่เจ้าทางครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกนามนะ พญานาคราชจงเป็นสักขีพยานรับทราบกุศลเจตนาของข้าพเจ้าและคุ้มครองชีวิตนะคะทุกชีวิตให้ปลอดภัยตราบสิ้นอายุไขด้วยเทอญนะคะแล้วก็ขอจงสะเดาะเคราะห์ร้ายของข้าพเจ้าให้กลับร้ายเป็นดีมีความร่มเย็นเป็นสุขประสบความหวังนะคะในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเทอญ สาธุสาธุสาธุนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มปล่อยกันนะคะ ตอนนี้ นิดหนึ่ง อ่ะเดี๋ยว นี่เลยนะคะ ค่อยๆแกะเลยนะทยอย ทั้งหมดยี่สิบเก้าตัวนะคะตอนนี้ที่เรา ปล่อยกันนะคะ อ่ะไปเลยนะคะปลาดุกนะคะสาธุค่ะ
ปลาดุก
อ่ะทับทิมนะคะ อืม
ตัวใหญ่กันแล้วกัน
เอาตัวใหญ่ก่อนนะอ่ะ
อืมอยู่กันแน่น
ในนี้เราปล่อยเนี่ยเป็นแม่แล้วก็ไข่ข้างในเยอะมากเลย
อืม
นะเราได้ช่วยแม่กับลูกด้วยไข่ไม่รู้เท่าไหร่เนาะ บอกไม่ได้น่าจะหลายร้อยตัว อ่ะเราดูนะอ่ะ ช่วยกันจับ อ่ะ ไป ไปละแม่ลูก อ่าวันนี้นะที่ท่าน้ำเนี่ย แบบ เขาเรียกอะไรนะคนไม่มีเนาะ
อืมวันอาทิตย์แล้วก็อาจจะไม่ใช่วันทำบุญก็เลย ถ้าวันธรรมดาก็จะมีเด็กนักเรียนมีอะไรคนจะ
ใช่ ใช่
เด็กจะเยอะ
อ่ะอันนี้ปลาทับทิมน่ารักไหม
สีทอง
สีทองนะจ๊ะ
ส้มสี
อ่ะทับทิมไป ช่วงนี้ไม่มีนกนั้นมายุ่งใช่ไหม
ที่นี่ไม่ค่อยมี
เออนะคะ นี่พอเราปล่อยปลากันเสร็จยี่สิบเก้าตัวนะคะเราก็จะ ไปเลี้ยงอาหารอีกนะคะ ที่นี่อย่างกับสมุงซอมบี้ อ่ะไป จึ๊บ อนุโมทนานะคะเนี่ยปลารอกินอาหารกันอยู่ เดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันนะคะ นี่นี่เลย อ่ะ นี่ปลาที่วัด ตุ่มหนุน อ่ะ ตามมานะคะทางนี้ แกะเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูกันนะว่า อ่ะเดี๋ยวให้ คุณหมอเลี้ยง เราจะมีเลี้ยงสองที่คือตรงกลางกับตรงริม นะคะ นี่ เรามาดูกัน อนุโมทนากับทุกท่านนะที่ร่วมบุญนะจ๊ะ นี่ ลองดูกันนะ นี่ว่าปลามันจะมากันพึ่มเลย เห็นไหม อ่า เนี่ยมากันเยอะเลย ปลาน่าจะกี่ตัวคะ
อ๋อ น่าจะหลายหมื่น <chuckles>
ตัวหนึ่งน่าจะมันยี่สิบโลได้ไหมน้ำหนัก
หมื่นตัว
อ่ะ
นี่น่าจะ
อนุโมทนาสาธุทุกท่านนะคะ
สิบ สิบโล
วันนี้เป็นการปล่อยปลาเลี้ยงอาหารปลาประจำเดือนสิงหาคมนะ เจอกันใหม่เดือนหน้านะจ๊ะ ใครจะร่วมบุญก็ทำมาได้เลย อ่ะ อ่ะ วันนี้นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อนุโมทนาทุกท่านนะคะ อาจารย์รัตนมณีลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ